นอกลู่สุดท้าย ไปดูอาหารปากใต้ที่อร่อยกันบ้าง นี่คือร้านข้าวแกงที่อยู่คู่กับชาวสตูลมากว่า สามสิบ ปี ชื่อร้านข้าวแกงก๊ะดม อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลเยื้องกับโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ เป็นร้านอาหารพื้นเมืองรสเด็ดราคาเป็นกันเอง
ขาก็ไม่เยอะ
เจ้าของคือคุณอุดมศรีจันทรัศมี
คือขาก็จะใส่ในน้ำแต่นี่
หรือก๊ะดม บรรดาขาประจำของร้านนี้บอกว่ามาร้านก๊ะดม จานที่ต้องสั่งก็คือคั่วกลิ้งไก่ แต่ในช่วงนี้ครับเป็นช่วงของเดือนรอมฎอน ช่วงถือศีลอด มีอาหารพิเศษที่ใครๆก็ต้องทาน คือข้าวยำคลุก หรือข้าวยำซาว ขายในราคาถุงละสิบบาท มีน้ำขิงร้อนๆแถมให้ฟรีด้วยกะศรีหรือคุณอุดมศรีเล่าว่าข้าวยำนี้เธอทำมาตั้งแต่สมัยแต่งงานใหม่ๆ เป็นสูตรของชาวสตูลแท้ๆ แต่จะทำเฉพาะเดือนรอมฎอนเท่านั้น สาเหตุที่นานๆทำทีเพราะว่าเครื่องปรุงนั้นมากเหลือเกิน เต็มไปด้วยสมุนไพร ใช้เวลาทำนาน แต่เมื่อทานเข้าไปแล้วจะสบายท้อง สมุนไพรที่ว่าประกอบไปด้วยข่าตะไคร้พริกไทย พริกสด ผักต่างๆ ของทั้งหมดเนี่ยครับ หั่นแล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นนำกะปิพริกไทย พริกสด ข่าหอมใบมะกรูด บดให้ละเอียด แล้วนำมาคลุกกับข้าว จากนั้นนำทุกอย่างที่หั่นไว้มาคลุกด้วย แล้วใส่ปลาป่น กุ้งแห้ง มะม่วงซอย และมะพร้าวคั่ว คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ตักใส่ถุงขาย ถุงละสิบบาท ดูจากถุงเหมือนน้อย แต่ก๊ะดมบอกว่ามีหลายคนทานมื้อเดียวไม่หมด ต้องเก็บไว้ทานต่อ ร้านก๊ะดมเปิดขายทุกวัน
ข้าวยำซาวข้าวยำคลุก
ยกเว้นวันศุกร์ ใครอยากทานข้าวยำต้องไปในช่วงเดือนถือศีลอดเท่านั้น อาหารหาทานยากจานละสิบบาท หาไม่ได้ง่ายๆครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่